สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับสู่ร้านทรัพย์ศิริ Online เราไขข้อข้องใจให้เลยฮะ อันนี้ทำคลิปให้สำหรับลูกค้าใหม่นะ เอฟ ซี ใหม่อาจจะกังวลใจ นะฮะกลัวหรืออะไรก็แล้วแต่ผมไม่ส่งนอนไม่หลับตีนไก่หน้าผากอยู่ตอนนี้โอ้โหมันจะส่งของกูไม่หวะ นะครับก็มีเรามีทางเลือกเรามีทางเลือกให้นะครับตั้งแต่เก็บปลายทางก็ได้จะโอนก็ได้นะครับหรือจะให้เราอุ้มไปส่งที่บ้านก็ได้หมดนะครับถ้าเกิดพี่เพิ่มค่าน้ำมันให้เราผมไปส่งให้ถึงหน้าบ้านได้เลยนะครับมาดูนี่ฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นรถนะครับเราจะตามติดสินค้าพี่ไปนะ ผมจะถ่ายทำตั้งแต่ร้านเลยนะฮะตอนนี้ห่อแล้วนะฮะทุกคนฮะอันนี้ของเช้าวันนี้นะฮะของเช้าวันนี้เดี๋ยวภาคบ่ายก็จะขึ้นรถวันพรุ่งนี้ เนี่ยหลายท่านเลยเก็บปลายทางเท่านั้นเท่านี้ว่ากันไปของพี่ท่านหนึ่งเอ่อน่ากังวลใจน่าจะอยู่เชียงใหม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 ่นี่นี่นี่เชียงใหม่เชียงใหม่นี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 ่เชียงใหม่นะครับเชียงใหม่นะเดี๋ยวขอเซ็นเซอร์เบอร์โทรไว้ก่อนนะอ่ะ ไปขึ้นรถครับขึ้นรถครับขึ้นรถครับเดี๋ยวเราจะตามไปครับเราจะขี่รถจากนี่ไปที่ขนส่งนะครับปกติรถจะเข้ามารับคือจันทร์พุธศุกร์ครับแต่วันนี้วันพฤหัสครับเดี๋ยวเราไปส่งให้เองครับ คือของพวกนี้มันจะใช้เวลาขนส่งประมาณสี่วัน นะครับมันจะไม่ได้เร็วเหมือนอุปกรณ์ประเภทกล่องนะฮะคุณผู้ชมครับ ไปกันครับปิดไฟ ขึ้นรถครับ ตามมานะครับ เจอกันนะครับ
Don't stand up. Haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime. I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in. Why take the air that I'm breathing? I think we're missing the meaning. Don't stand up. Haven't you had enough? We have to let this lie. We'll find each other in the next lifetime.
ตอนนี้เรามาถึง Business Idea สาขานครปฐมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราจะเอาของลงแล้วนะฮะเนี่ยเป็นสินค้าชิ้นใหญ่ที่เขารับส่งอยู่ เอาลงลงลง แล้วก็ตอนเย็นๆเขาก็จะขึ้นรถบรรทุก นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็ทางเจ้าหน้าที่ที่นี่ก็จะส่งเลขพัสดุมาให้เราตอนค่ำๆประมาณทุ่มหนึ่งนี่ก็เป็นสินค้าที่เขาส่ง ทั้งหมด เดี๋ยวรอรับได้เลยนะพี่นะใช้เวลาสี่วัน แล้วเย็นนี้เขาก็จะไปแยกคลังกันที่พระรามสองนะฮะเขาก็จะรถบรรทุกมารับที่นี่ จากนั้นก็ ไปจังหวัดใครจังหวัดมัน นะครับพอไปถึงจังหวัดเขาก็จะมีฮับ ตามแต่ละตัวแทนจังหวัดนะครับฮับก็จะใส่กระบะวิ่งไปส่งหนึ่งท่านที่หน้าบ้านนะครับเอาประมาณนี้ไปแล้วไปแล้ว ขอบคุณครับ
I beg the stars for a reason, 'cause I've got no gods to believe in. Why